เรื่องนี้เป็นเรื่องของคุณกวี เป็นนักศึกษาคณะนิเทศ เอก ภาพยนตร์ ของมหาวิทยาลัยเอกชนแห่งหนึ่ง และในช่วงปีสุดท้ายมีงานที่จะต้องออกกอง ถ่ายทำนอกสถานที่บ่อยๆ สำหรับครั้งนี้เป็นการถ่ายทำหนังสั้น 10 นาที คุณกวี จะรับหน้าที่เป็นผู้เขียนบท และเป็นนักแสดงด้วย คุณกวีบอกว่า วันนั้นโอมเพื่อนผมและพี่ทีมงาน ขับรถไป2 คันสถานที่ที่ยกกองกันไป จะเป็นตึกออฟฟิศสำนักงาน รอบนอกกรุงเทพ ผมได้ทำหนังสือขอใช้พื้นที่มาล่วงหน้าแล้ว พอมาถึงผมก็แจ้งรปภ.ที่ป้อม และนำรถขึ้นไปจอดกันอยู่ที่ชั้น 6 ถ่ายทำกันตั้งแต่ช่วงสาย ไปจนถึงประมาณ 5 ทุ่มกว่า ก็จะมาถึงฉากสุดท้าย ที่ผมจะต้องเล่นกับโอมที่เป็นนักแสดงชายอีกคน โดยบทของผมในส่วนนี้ต้องพยุงเพื่อนที่เมาขึ้นรถ และพูดว่า วิทยา เดี๋ยวกูจะพามึงกลับบ้านเอง และก็ขึ้นรถขับไปเป็นอันจบ เมื่อถ่ายทำจนเสร็จเรียบร้อย ประมาณเที่ยงคืน พวกผมก็เก็บของขึ้นรถ โดยที่คันผมขับลงไปก่อน และอีกคันของพี่ทีมงานขับตามลงมา ระหว่างที่ขับวนรถลงมาจากชั้น 6 เรื่อยๆ ผมก็ไปเห็นรปภ.คนหนึ่งที่ยืนพิงอยู่ที่เสาต้นหนึ่ง และมองตามรถของเรา ผมวนรถลงมาจนถึงชั้นล่างอย่างเร็วมากๆ และมาจอดอยู่ที่ริมถนนหน้าตึกทันที ผมหันไปมองโอมที่นั่งข้างๆ เห็นโอมนั่งตาค้างหน้าซีด ผมเลยถามว่า เมื่อกี้มึงเห็นเหมือนกูหรือเปล่า และเมื่อโอมพูดมาผมก็มั่นใจทันที เพราะสิ่งที่ผมกับโอมเห็นเหมือนกัน คือรปภ.คนเดิมยืนที่เสาตำแหน่งเดิม ในทุกๆชั้นที่ผมวนรถลงมา ตอนนั้นเองรถของพี่ทีมงานอีกคันที่ตามมา ขับมาข้างๆมองมาที่รถผม แล้วจู่ๆก็รีบเร่งเครื่อง ขับผ่านรถผมไปอย่างเร็ว ผ่านไปวันรุ่งขึ้น ผมได้คุยโทรศัพท์กับทีมงานที่ไปด้วยกัน ผมเล่าเรื่องที่ผมเจอเมื่อคืนให้ฟัง แต่กลับได้ฟังเรื่องที่น่ากลัวมากกว่า จากทางพี่ทีมงาน พี่เขาบอกว่าตอนขับรถตามลงไป ที่ไปจอดข้างๆ พี่เขาเห็นที่เบาะหลังของรถผม มีผู้ชายผิวคล้ำที่ใบหน้ามีแต่เลือด นั่งอยู่ด้วย ตอนนั้นผมนี่ขนลุกทันทีเลย จนสุดท้าย ผมมีโอกาสได้ผ่านไปตึกนั้นอีก ได้ไปลองถามรปภ.ที่ป้อมข้างล่างตึก ก็มารู้ว่าที่ตึกจอดรถที่นี่ เคยมีรปภ.คนหนึ่งยิงตัวตาย เห็นว่าชื่อดำ ชื่อจริงชื่อวิทยา